สวัสดีครับ ผมดอนนะจากดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ นี่คือ Mercedes-Benz C-Class นะฮะ C สองร้อย แต่เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย อันนี้เบนซินนะฮะ ปี สองพันสิบสาม ความเจ๋งอยู่ตรงไหนรู้ไหม มือเดียวป้ายแดงนะ คันนี้แล้วก็ช่วงล่างยังไงทุกคนก็ต้องเดาออกว่าผมต้องบอกว่าขับดี เครื่องเกียร์ดี แล้วแถมรับประกันให้อีกว่าดีหมดเลย นะครับสำหรับใครที่อยากได้นะเบนซ์เนี่ย ไม่ได้เจอบ่อยๆนะที่จะมือเดียวป้ายแดงนะครับ ปีขนาดนี้ยิ่งไม่ได้เจอบ่อยๆเลย ขนาดปีใหม่ๆยังหายากเลยนะครับ กระจังหน้าเนี่ย ไม่มีตำหนิไม่มีแตกหักโครเมียมไม่มีลอก แล้วก็ไฟหน้าทั้งสองข้างเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยเงาวิ้งแบบผมไม่ได้ขัดแต่เงาธรรมชาตินะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับรถคันนี้อยู่ในบ้านตลอดนะครับรังผึ้งนะซ้ายขวาตรงกลางเนี่ยอยู่ครบไม่มีแตกหักเลย แล้วก็ไฟกับโครเมียมนะฮะด้านล่างเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ย เงาวิ้งนะฮะอยู่ครบหมดเลยนะก็คือรถคันนี้ไม่มีชนหนักเลย ช่องไฟ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงเป๊ะหมดเลยนะครับ แล้วก็ กระจกเนี่ยด้านข้างไม่มีแตกลายงาไม่มีเบียดจนแตกหักนะฮะสีขาวนวลอย่างนี้ตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับ แล้วก็ ช่องไฟตรงนี้ก็เหมือนกัน นะฮะ แล้วก็ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะแล้วก็โลโก้เบนซ์ยังอยู่ครบ โครเมียมก็ยังอยู่นะฮะโลโก้ C สองร้อย ก็ยังอยู่แล้วก็มาดูไฟท้ายอีกด้านหนึ่งก็แดงก่ำใสกิ้งไม่แพ้กันเลยนะครับเบาะเดิมๆนะสีดำปีกไม่มีล้มแล้วก็สีไม่มีซีดนะครับ แล้วก็พวงมาลัยไม่มีตำหนิบวก multifunction ด้วยแล้วก็ตัวอักษรเนี่ยไม่มีลอกไม่มีถลอกเลยซึ่งหายากมากๆนะกับรถที่ตัวอักษรไม่มีลอกไม่มีถลอกเนี่ยนะครับ ภายในปูด้วยพรมกระดุมนะ ก็ ถ้าใครแบบว่าไม่ได้เอาไปพบเอ่อ ลูกค้านะครับหรือว่าอยากจะซื้อไปขับเล่นๆเพราะว่าเราเนี่ยอายุจะร้อยปีแล้วนะพัน
จะร้อยอีกแล้วใช่ไหม
ใช่เราจะเพิ่มไปมากขึ้นเรื่อยๆ
โอเค
จะร้อยปีแล้วเราก็อยากจะมีรถในฝันไว้ขับบ้างผมแม่งโคตรสนับสนุน นะครับดูคอนโซลหน้าเขาดิ ว้าว ช่องแอร์ต่างๆนะครับ ไม่มีแตกหักเลยแล้วก็ขออนุญาตตรงนี้โซนวิทยุนะครับดูดีมากๆหัวเกียร์ก็เหมือนกันหนังไม่มีขาด อันนี้ก็คือปรับวิทยุได้จากตรงนี้ แล้วก็นี่เปิดเปิดใส่ของได้ปกติจะมีแค่ตรงนี้ที่หายไปอ่ะที่ขาดเป็นเรื่องปกติที่ตรงนี้จะพังกันที่ปิดอ่ะไม่รู้พันเคยเห็นป่ะ
อ่ะค่ะ
นั่นแหละที่ขาดหายไปนะครับนอกนั้นอยู่ครบหมดเลยนะ โอเคนะครับ แล้วก็มาดูแผงประตูกัน แผงประตูก็หนัง แล้วก็ลำโพง ปุ่มต่างๆ ไม่มีชำรุด ไม่มีตำหนิเลย สภาพดี ไม่มีแตกหักเลย จะมีตรงนี้นิดเดียว นี่ ตรงนี้ที่มีชำรุดนะครับ นอกนั้นไม่มีเลย แล้วก็พลาสติกก็เหมือนกัน ไม่มีแตกหักเลยนะครับ โอเค แล้วก็ขอนิดนึงตรงนี้ ฝาไม่มีแตกหัก ไฟติดครบหมด กระจกด้านในไม่มีตำหนิ ไฟด้านหลังนะครับ ก็ยังเปิดได้ ไฟติดนะ เป๊ะมากๆ เราไปดูด้านหลังกัน สำหรับด้านหลังนะครับ สภาพดีมากนะ ตรงแผงประตูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ฉ่ำมากนะ แล้วก็มีแอร์ให้ด้านหลัง แล้วก็เบาะด้านหลังไม่มีขาดเลย แล้วเดี๋ยวพี่จะเปิดตรงนี้หน่อย นี่ ที่ใส่แก้วนะครับ พลาสติกไม่มีแตกหักเลย แล้วก็ไม่มีคราบชาทิ้งไว้เลยโอเค อันนี้นะครับ ผมชอบให้ทุกคนดูตรงนี้ไม่รู้เพราะอะไร เวลาเห็นว่าคันไหนแบบเนียบๆสะอาดสะอาดอยากให้ดูบ่อยๆมากนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ชอบมาก เพราะส่วนใหญ่ชอบเอากระเป๋าเดินทางกระแทกกันนะ จนเป็นรอยจนแบบว่ามันเสียไม่สวยเลย อันนี้สวยมากนะครับ ใช้ได้ ไฟก็ติด อันนี้พวกของต่างๆนะครับ ฟิลนะครับ แล้วก็ชุดพยาบาลอะไรอย่างนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่ คิดดูดิล้อยางอะไหล่ยังอยู่ครบหมดเลย แม่แรงอยู่ครบ ที่ล็อกอะไรมีให้หมด แล้วก็ข้างล่างเป็นตัวอย่างของรอยอาร์คที่สวยแบบขอโทษนะคำยอดนิยมเขาพูดว่าสวยแบบวัวตายควายล้มอ่ะพันขนาดนั้นเลยคือล้มแม่งทั้งฝูง คือคือแม่งล้มหมดเลย ดูดิพันโอ้โหสวย สวยมาก พี่เริ่มรู้สึกว่าพี่อยากจะทำรถทุกคันให้แม่งเนียบขนาดนี้แต่พี่กังวลว่าเอ่อฝ่ายตกแต่งเขาอาจจะเครียดกันหน่อย ถ้าพี่ลงไปให้มันเนียบกว่านี้นะ
น่าจะอย่างนั้น
ใช่น้อง สุดยอดเลย คือคุ้มมาก มือเดียวป้ายแดงนะครับ อือหือ ตรงนี้ก็ดูดี แล้วก็ข้างในนะ ก็ไม่มีอะไรมากเพราะรถมันสวยอยู่แล้ว วันนี้เนี่ยผมพูดคันนี้คันที่สองแล้ว ผมรู้สึกว่าช่วงนี้มีแต่รถที่สภาพดีนะพันนะ
ดีมาก
รถที่สวยๆอ่ะ นี่ นี่นี่นี่ แล้วก็ด้านนี้อีกฝั่ง คนนั่งข้างคนขับ เบาะไม่มีขาดเลยเบาะเดิมๆเลย แล้วก็ไปดูห้อง นี่คือฝาเครื่อง Mercedes-Benz ที่ไม่ได้ลงน้ำยาเงาๆเลยเห็นปะ สะอาดมากไม่มีแตกหักเลยนะครับพลาสติกไม่มีแตกหัก ตรงนี้ก็ไม่มีแตกหักเหมือนกันรอยอาร์คนะที่พี่เคยบอกให้พันดูเห็นปะพันจำได้ปะ
ทำได้คมคม
สวยกิฟเลยนะเว้ย แล้วนี่คือเขียวๆเนี่ยไม่ใช่ว่าลูกเขาเอาเมจิกไปเขียนเล่นไม่ใช่ เนี่ยเดิมมากเดิมหมดเลย เดิมเดิมเดิม เดิมเดิมหมดเดิมหมดอันนี้คือเดิมหมดเลย นะครับยิ่งพวกเนี้ย จำไว้ว่าอะไรที่คนเขาไม่ค่อยดูอ่ะเราต้องดูให้มันเซียนเพราะอะไรวะเราจะได้ก้าวข้ามเขาไปอีกขั้นหนึ่ง นี่ แจ่มมากนี่ ชัดเลยชัดมากๆรอยอาร์คชัดมากๆนะครับ โอเคเยี่ยมเลยนะนี่แหละเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ฟรีดาวฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุนะครับแล้วก็ผ่อนได้ถึงแปดสิบสี่งวดนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ยโทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด เค มรัตน์ ไลน์ ไอ ดี S I W G Y ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ D อย่าลืมเติม S I ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเป็นวรรคพันรัตน์นะครับแล้วก็ มาลองขับกันเลยที่ รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะฮะยินดีให้ลองขับมากๆไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเป็นรถยุโรปแล้วจะไม่สามารถลองขับได้แต่ก็ช่วยรักษารถให้ทางเราหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ ผมไม่รู้จะพูดอะไรกับคันนี้จริงๆนะครับเพราะมันไม่มีอะไรที่เป็นตำหนิเลยมีแต่เรื่องดีๆที่ผมบางอย่างเก็บไว้เพราะกลัวว่าคุณจะคิดว่าผมกลัวอวยรถผมเกินไปนะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ